ครับเพื่อนเดี๋ยวเรามาดูวิธีเอาน้ำมาจากน้ำมันนะครับ วิธีแยกน้ำนะครับ นี่ครับ วิธีแยกแยกน้ำมาจากถังมาจากน้ำมันนะครับผม เดี๋ยวเราจะทำอย่างนี้นะครับ กลับด้านนะครับ นี่เลย กลับด้านเสร็จแล้วแล้วก็น้ำมันน้ำมันจะอยู่ด้านล่างนะครับ แล้วก็ปล่อยลงไป อันนี้คือน้ำนะครับ น้ำมันไหลออกอย่างนี้ละ นะครับ เดี๋ยวเราจะเอา เอาน้ำแยกจากน้ำมันนะครับ นี่ครับ ส่วนที่ไหลออกนั้นจะเป็นน้ำนะครับผม อันนี้ มันก็เหลือไม่เยอะแล้วนะครับ เหลือแค่นี้นะครับ นี่ครับ ตอนนี้เรากำลังไล่น้ำออกจากน้ำมันอยู่นะครับ โอเค นะครับ ตอนนี้เราได้น้ำน้ำมันแล้วนะครับ อันนี้น้ำนะครับ น้ำแยกจากน้ำมันแล้วนะครับผม เป็นไงครับ สุดยอดเลยครับ